ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับฟังโซนหนังสือ สวัสดีท่านผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซนหนังสือนะครับวันนี้เอาบทความจากคุณป๊อปร็อกออนฟิลนะครับที่ได้พูดถึงเรื่อง ของ Stephen Curry ในสารคดีเชิงเล่าประวัติหลายท่านก็อาจจะเคยรับชมกันไปแล้วนะครับ Stephen Curry Underrated นะครับ บทความนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ได้ทั้งรู้ถึงเรื่องราวของเส้นทางกว่าที่ Stephen Curry เขาจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือคนที่อยู่รอบข้างเขานั้นก็ถือว่าเขาโชคดีนะฮะที่ล้วนแล้วแต่มีคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาสเขาด้วยนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่ง เหตุผลนะฮะนอกจากตัวเขาเองแล้วก็ยังคนรอบข้างที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นโค้ชนะครับคนรอบข้างที่สนับสนุนเขาให้ได้ประสบความสำเร็จแบบนี้ในทุกวันที่เราเห็นนี้นั่นเองนะครับเริ่มต้นเขาบอกว่าผมเองเคยถามตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ผมทำไม่ได้จนลืมไปว่าสิ่งที่ผมทำได้อยู่แล้วนั่นก็คือผมสามารถชูตได้นั่นเอง นี่ก็เป็นเริ่มต้นของบทความนี้นะครับที่เอามาฝากท่านผู้ฟังกันเส้นทางของ Stephen Curry นะครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ น่าจะพิเศษสำหรับใครหลายๆคนด้วยนะครับ ส่วนดีของ หนังเรื่องนี้ที่เล่าประสบการณ์ก็คือไม่ได้เล่าถึงเฉพาะช่วงเวลาแห่งความสำเร็จของ Stephen Curry แต่ย้อนไปดูในช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งผิดพลาดนะครับช่วงเวลาที่ทั้งตกต่ำช่วงเวลาที่ถูกเมินถูกมองข้ามช่วงเวลาที่ถูกทอดทิ้งนะครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ร่วม ของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนความสำเร็จในวันนี้เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองความผิดพลาดความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรับรู้ก็ได้นะครับ หลายคนทราบดีอยู่แล้วว่า Stephen Curry นะครับเป็นนักบาสที่มีรูปร่างเล็กนะฮะ เขาสูง 188 เซนติเมตรในวัย 35 ปีซึ่ง ถ้าผู้เล่น NBA นะฮะสูงขนาดนี้ สูงประมาณ 188 ก็ถือว่ายังดูตัวเล็กสำหรับ ถ้าเมื่อไปเทียบกับ ผู้เล่นท่านอื่นๆใช่ไหมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความสูงในระดับปานกลางในของ NBA นะครับก็ไม่สูงมาก ซึ่งก็เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในอาชีพนี้เพราะว่าลองย้อนกลับไปในช่วงวัยที่สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตของการเป็นนักบาสของ Stephen Curry นั่นคือช่วงที่อยู่ม.ปลายเขาสูงไม่ถึง 180 เซนติเมตรด้วยซ้ำนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันจึงเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน แม้ว่าเขาจะมีความพยายามหรือว่ามีความสามารถอยู่บ้างแต่ด้วยความสูงเท่านี้แทบไม่มีใครให้โอกาสเขาเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยเลยในช่วงใกล้จบม.ปลายครับครอบครัวแล้วก็ตัวของ Stephen Curry ก็คาดหวังว่าจะได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเทคนะครับซึ่งเป็น ที่จบการศึกษาของคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วยนั่นเอง และโอกาสในอาชีพ ก็จะยิ่งสูงมากถ้าหากเขาได้เข้าเรียนในที่นี่นะครับ ในเกมที่จัดให้มีการแสดงผลงาน มีตัวแทนของมหาวิทยาลัยไม่กี่แห่งมาดูเขาเล่นนะครับ รวมถึงตัวแทนจากเวอร์จิเนียเทคด้วย แต่สุดท้ายแล้วมหาวิทยาลัยก็ให้เหตุผลว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถมากคนหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลย แต่เพียงแต่เวอร์จิเนียเทคนั้นไม่มีที่ว่างสำหรับเขาแล้วหรือว่ามีที่เต็มแล้วนั่นเองนะครับ แทบไม่มีข้อเสนอจากมหาวิทยาลัยอื่นเลย ยกเว้นหนึ่งที่ครับ นั่นก็คือ วิทยาลัยเดวิสัน เคอรี่จึงตอบรับข้อเสนอจากเดวิสันนะครับ และก็เข้าร่วมทีมบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยระดับกลาง ที่ก็ไม่ได้โดดเด่นหรือว่าโด่งดังอะไรมากนัก แต่ที่นี่เองถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดของเขานะครับ ที่นี่เองเขาได้พบกับโค้ชบ๊อบแมคคิวลอปนะครับ โค้ชแมคคิวลอปก็จะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยทีเดียว ที่ช่วยแนะแนวทางการเล่นให้กับเคอรี่ รวมไปถึงให้โอกาสและก็ให้ความมั่นใจแบบที่คนอื่นไม่เคยให้ แม้เขาจะมีทั้งข้อบกพร่องหลายอย่างในการเล่น รวมถึงอุปสรรคต่างๆด้านความสูง ความผิดพลาดในการลงเป็นตัวจริงนะฮะ แต่แมคคิลลอปเอง โค้ชเองก็มองเห็นสิ่งสำคัญที่เคอรี่มีนั่นก็คือความพยายามไม่ย่อท้อ แม้มีความผิดพลาดแต่ก็ไม่เคยหยุดเล่น ไม่เคยหยุดซ้อมนะฮะ และเขามั่นใจ ว่าหากได้รับคำแนะนำ แล้วก็ขัดเกลาที่ถูกต้องเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน NCAA เป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับการเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ จะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะก้าวไปสู่ NBA ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากมากในการจะฉายแสงสู่ NBA นะครับ หากลงเล่นในทีมระดับมหาวิทยาลัย แต่ไม่สามารถแสดงผลงานหรือว่าพาทีมเข้ารอบลึกๆได้นั่นเอง แต่มันก็เหมือนบทละครที่ลิขิตมาแล้วนะครับ เพราะทีมที่มี Stephen Curry สามารถสร้างปรากฏการณ์พาทีมเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้าย ในรอบ 20 ปีเลยนะครับ ด้วยฟอร์มม้ามืดของผู้เล่นทุกคน รวมทั้งการเจิดจรัสของหนุ่มร่างเล็กคนนี้แหละนะครับ Stephen Curry จากเด็กที่เคยถูกทุกคนปฏิเสธ ชื่อของเขากลับกลายเป็นข่าวสำคัญในระดับประเทศ เพราะถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากๆสำหรับบาสเกตบอลที่นู่นเลยก็ว่าได้นะครับ บรรดากูรูต่างๆ รวมไปถึงโค้ชทีมต่างๆ ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าทาง Stephen Curry คนนี้จะ ที่พวกเขาปฏิเสธไปเนี่ยนะครับ แต่ด้วยความสูงเท่านั้น มันจึงเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะเอาตัวรอดได้ในลีกอาชีพ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ แม้ทีมมหาวิทยาลัยของเขาไม่ได้เป็นแชมป์ในปีนั้น แต่ชื่อของ Stephen Curry ก็ถูกพูดถึงในวงกว้างสำหรับผู้เล่นร่างเล็ก แต่กลับมี skill shoot 3 แต้มที่น่าตื่นตาตื่นใจ ข้อเสียเปรียบด้านสรีระถูกแทนที่ด้วยทักษะการชูตและการเลี้ยงลูกทั้งหมดนะครับ Stephen Curry ตัดสินใจลาออกก่อนที่จะเรียนจบนะครับ เพื่อไป draft เข้า NBA ในปี 2009 นั่นเอง เขาได้ draft อันดับที่ 7 แล้วก็เป็นทีมจากซานฟรานซิสโกหรือว่า Golden State Warriors นั่นเอง เลือก draft เข้าทีม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบข่าวกันดีเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก พาทีมได้แชมป์ในหลายปีด้วยนะครับ เคอรี่คว้าแชมป์กับ Warrior นะฮะ Golden State Warrior เนี่ยในปี 2015 2017 แล้วก็ 2018 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ทีมไหนเลย แต่ในการประสบความสำเร็จสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การไต่เต้าขึ้นไป แต่เป็นการที่อยู่บนนั้นให้ได้นานที่สุดนั่นเอง Warriors ก็พบกับช่วงเวลาขาลงเหมือนกันนะครับ หลังจากที่จุดพีคได้แชมป์ 3 สมัยมาแล้ว ก็พักหลังๆก็เริ่มเป็นขาลงของ State Warrior เหมือนกันนะครับ ก็เนื่องด้วยจากผู้เล่นหลักๆเริ่มอายุมากขึ้นนะครับ ผลงานของทีมเริ่มถดถอยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บด้วยรวมถึงสภาพร่างกายของเคอรี่ที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ความคาดหวังจากทั้งสื่อแล้วก็แฟนๆที่ถาโถมนะฮะในปี 2021 ถึง 2022 เนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขามาก เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นอย่างหนักเลยนะครับ โดยหลังจากที่ต้องเผชิญกับทุกแรงกดดัน และก็คำดูถูกมาตลอดในปีที่ Golden State Warrior ก็สามารถที่จะกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งหนึ่งในปี 2022 นะครับ ในการกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งของ NBA เป็นครั้งแรกที่เราจะเห็นว่าเคอรี่นั้นร้องไห้หนักมากเลยนะครับ โฆษกได้ประกาศว่าแม้จะเป็นแชมป์ที่ 4 แล้วของเขาแล้วนะครับ แต่ก็ยังทำให้เขานั้นเสียน้ำตาได้ เพราะว่านั่นคือมันเป็นการที่เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เขาคือนักสู้คนหนึ่ง เขาคือคนที่ไม่ยอมแพ้ และนี่คือรางวัลของเขาที่เขาไม่ยอมแพ้นั่นเองครับ บางครั้งเรามีชื่อเรียกให้คำดูถูกในหลายความหมาย คุณอาจจะนิยามมันว่าเป็นแรงผลักดัน เป็นบทเรียน เป็นแรงกระตุ้น ไม่ว่าจะนิยามแบบใดสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เคอรี่นั้นยึดถือไว้ก็คือ เขาใช้คำพูดดูถูกพวกนั้นมาเป็นพลังบวกในการต่อสู้ แล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นดีขึ้นอยู่เสมอ ตราบใดที่เขายังไม่หยุดพยายาม มันต้องมีสักครั้งสักวันที่ทำสำเร็จ เคอรี่ก็ได้กลับมาเรียนต่อมหาวิทยาลัยจนจบปริญญาตรีในปี 2022 นะครับ ตามความต้องการของคุณแม่ที่หวังไว้ แม้เขาจะได้แชมป์บาสเกตบอลมาแล้ว 4 สมัย แต่คุณแม่ก็ยังอยากจะให้เขานั้นได้เรียนจบ ในพิธีจบการศึกษาเอง เคอรี่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ รวมไปถึงชายที่เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งในชีวิต การเป็นนักบาสของเขานั่นก็คือโค้ชบ๊อบ แมคคินลอฟนะครับ ในวันที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเขาก็ยังมีโค้ช โค้ชคือคนที่คอยสนับสนุนเขาเสมอและเขาเอง ยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่เจอกับโค้ชบ๊อบนะฮะชีวิตของเขาจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ สิ่งที่เคอรี่โชคดีไม่ใช่เพียงเพราะเขามีความพยายามเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขาโชคดีตรงที่เขามีคนคอยสนับสนุนเขาเสมอในวันที่เขาตกต่ำในวันที่เขาล้มเหลว สิ่งที่เคอรี่รู้สึกขอบคุณนั่นก็คือทุกคนคอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอด สิ่งที่หาได้ยากที่สุดบางครั้งไม่ใช่พรสวรรค์หรือว่าเงินทอง แต่เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีไม่กี่คนที่โชคดีแบบนั้นนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจนะครับ ไปหาดูหนังเรื่องนี้กันได้กับ Stephen Curry Underrated นะครับก็สนุกดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบบาสแบบผมเนี่ยนะฮะไปดูกันได้นะครับผมว่าหนังเรื่องนี้ได้มุมมองดีๆด้วยใน2ด้านหลักๆก็คือด้านแรกของตัว Stephen Curry เองที่เขาเป็นคนมีความพยายามมุมานะขยันฝึกซ้อมนะมีความพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่ย่อท้อต่อไม่ว่าจะเป็นคำดูถูกถึงแม้ว่าสรีระร่างกายของเขาอาจจะดูไม่สูงใหญ่เมื่อเทียบกับนักกีฬาบาสคนอื่นๆแต่เขามองเห็น ศักยภาพของตัวเองมองเห็นข้อดีของตัวเองนั่นก็คือการชูต3แต้มที่แม่นยำเขาก็มีการฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักนะฮะจนทำให้เขาได้รับรางวัลต่างๆมากมายเลยด้วยแล้วก็นำทีมพาทีมไปคว้าแชมป์อีกหลายสมัยอย่างที่ได้ คุยให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันหนึ่งก็คือในด้านของตัวเขาเองเขานำ ผมมองว่าเขานำความคำดูถูกคำ ต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยมาเป็นแรง ที่ดีนะฮะแรงบวกในการที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวข้ามตรงนั้นไปได้2ก็คือมุมมองของการที่ได้รับการสนับสนุนได้รับโอกาสต่างๆจากคนรอบข้างผมว่าสิ่งนี้ในมองกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยให้โอกาสคนอื่นเชื่อมั่นคนอื่นหรือว่าคอยส่งเสริมคอยให้กำลังใจคนอื่นแบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นแรงผลักดันทำให้เขานั้นสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยผมจึงมองว่ากำลังใจหรือว่าการที่เรา คอยอยู่เคียงข้างกับคนที่เรารักคอยให้กำลังใจส่งต่อกำลังใจดีๆให้แก่กันและกันจะเป็นแรงผลักดันดีๆที่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆฝ่าฟันอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่จะผ่านมาในชีวิตได้นั่นเองหวังว่าเรื่องราวบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับเอาไปใช้หรือว่าน่าจะได้นำไปเป็นหลักคิดในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยท่านผู้ฟังที่สนใจเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับบทความของคุณ Bob Rock on Field นะครับขอบคุณบทความดีๆแบบนี้ให้เราได้อ่านกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังโซนหนังสือครับ